ว่าผัวป่วย เออก็ดูแลไป ดูแลแบบจำใจ ดูแลแบบ อ่า อดทนน่ะ ความ แบบว่าโคตรเบื่อแล้ว กู กูคืออยากหาคนใหม่แท้ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องพ้อกันกับแมวเหมียวอีกแล้วเนาะจ้าพี่น้องหน้าก็สิบวมๆเนาะจ้าเพราะว่าเฮ็ดงานมันแดดร้อนแล้วบัดนี้หน้าเฮาก็บวมบวมร้อนๆจ้าพี่น้องตรงใต้ตรงใต้ตามาแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> เช้านี้ก็เหมือนเดิมจ้าพี่น้องมานั่งคุยกันเนาะที่ลงคลิปไปเนาะก็มีคอมเมนต์ที่เป็นประโยชน์มากๆนะคะ ที่แมวเหมียวลงไปว่าสามีเพิ่นแอบเปลี่ยนพินัยกรรมเนาะอืมเอาง่ายๆว่า <coughs> ถ้าบางคนนะ อันนี้หยิบยกมา มันมีหลายกว่านี้ทุกคนค่ะ อ่า ที่ว่าดูแลสามีจนวาระสุดท้าย สุดท้ายไม่ได้ อ่า สมบัติอะไรเลย ได้แต่เงินแม่หม้าย เงินนี่ล่ะ บัดนี้ เงินเกษียณของผัวนั่นล่ะ บัดนี้มันมีหลายกรณีทุกคนค่ะ กรณีแรกก็คือ ผู้ชายหลอกเฮามาดูแลเขา บางคนที่เห็นหลายๆเคสนะบ่แม่นว่ามีแค่คนสองคนนะ ที่ไปเจอฝรั่งเหล่า ฝรั่งบอกว่าฉันจะยกสมบัติฉันให้คุณหมด มรดกให้คุณหมดโน่นนั่นนี่มาแรกๆทำผ้าไปอ่าเฮ็ดทะเบียนอ่าเฮ็ดพินัยกรรมโน่นนั่นนี่เฮ็ดเซ็นให้เห็นเขียนให้เห็นล่ะ ว่าคุณมีสิทธิ์ในสมบัติของฉันโน่นนั่นนี่เพิ่นก็เฮ็ดให้เห็นเด้เออพอมือมือหนึ่งเขาบ่บอกเด้เขาไปเปลี่ยนพินัยกรรมปุ๊บอืมนั่นคือการหลอกเฮามาแต่งเด้ทุกทุกคน หลอกเฮามาดูแลเขาเด้เออแล้วคุณคิดว่าคุณมั่นใจส่ำใดเออ บางเทื่อเฮาเจ้าข่อยเฮาอยู่นำกันเฮาก็ถามเลยจั่งแมวเหมียวนี่ถามนะว่า คุณเคลียร์หรือยังคุณทำอะไรหรือยัง แต่ว่าแมวเหมียวมีลูกนำกัน เออยังบ่ได้กับให้เฮาก็ให้ลูกก็ยังดีเนาะเพราะว่ามันก็เป็นอ่าลูกเฮาเนาะพี่น้อง แต่กรณีที่พี่เพิ่นนั่นคือบ่มีลูกนำกัน สามีไปแอบเปลี่ยนพินัยกรรม อืม อ่า พี่เพิ่นคอมเมนต์มาว่า กฎหมายยุโรปสามารถอ่าอ่าจ้างทนายฟ้องกฎหมายคือกฎหมาย เออ เพราะว่าเพิ่นก็ซื่อตรงอยู่ เออ ถ้ารู้สึกว่าบ่ถูกต้องหรือผิดพลาดประการใดก็สามารถฟ้องได้ อ่า จ้างทนายเพิ่นฟ้องหรือโน่นนั่นนี่เนาะ ในบางคนถึงรู้ว่าบ่ถูก แต่ก็ไม่มีเงินจ้างทนาย เออ จ้างทนายก็ต้องใช้เงิน ก็ต้องเบิ่งว่ามันคุ้มกับสมบัติที่สิได้มาบ่คุ้มกับการที่จะเป็นเรื่องเป็นราวไหมเออบางเทื่อ อันบ่อยากเสียห้าเสียสิบเออ บางเทื่อก็เสียไปแล้วมันบ่คุ้มค่าทนายค่าขึ้นศาลโน่นนั่นนี่เออถ้าเฮาชนะมั่นใจเอกสารของเฮาชัวร์ว่า ทนายแนะนำว่าเออต้องชนะแน่นอน ถ้าดูเคสแล้วมันก็บ่แม่นว่ามันสิชนะซุคนเด้ทุกคน เพราะว่า สมรสเขาก็ต้องมีอยู่แล้วว่า สมบัติก่อนแต่งหลังแต่งเออมีหยังแหน่จั่งซี้ มันมันมีหลายช้อยหลายเรื่องนะจ๊ะพี่น้อง เอาเว้าง่ายๆถ้าของของเขาอะเฮาบ่มีสิทธิ์ดอก เว้นแต่เขาสิเฮ็ดพินัยกรรมยกให้เฮาจริงๆ มื้อมื้อหนึ่ง เฮาสิบอกว่า อ่า ฉันดูแลคุณคุณจนคุณตายสุดท้ายคุณบ่ให้หยังฉัน มันก็ มีเป็นสิทธิ์ของเขา เพราะว่าพินัยกรรมเปิดแล้วเปิดเลย ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง คุณต้องคัดค้านนะคะ คุณต้องคัดค้าน เออ ถ้าคุณคิดว่ามันบ่เหมาะสมหรือมันบ่ น่าสิแบบฟ้องแล้วผ่าน เออ คุณก็ต้องหาที่ปรึกษาโน่นนั่นนี่นะ มันก็มีหลายแบบหลายอย่างนะจ๊ะพี่น้อง เออ ในกรณีบางคนที่เขาต้มมาเด้ นี่ ในกรณีที่เขาต้มเขาตั๋วมา กรณีที่สอง บางคนว่าผัวป่วย เออ ก็ดูแลไป ดูแลแบบจำใจ ดูแลแบบ อ่า อดทนน่ะ ความ แบบว่า โคตรเบื่อแล้ว กู กูคืออยากหาคนใหม่แท้ กูก็ดูแลเอา เอาสมบัติมันโน่นนั่นนี่ <laughs> มันก็มีเด้อพี่น้อง มันก็มี อ่า บางคนนะ อันนี้บางคน อันนี้เว้า เว้าแบบ บ้านๆเฮาเนาะ บ่ได้เหมาะเหมา เจาะจงผู้ใดดอก เออ บางคนพ่อผัวป่วย ดูแลอยู่ ดูแลแบบอารมณ์อ่ะพี่น้อง แบบใส่อารมณ์น่ะ เอากินลงไป เอาโน่นนั่นนี่แบบมีอารมณ์ร่วมกับการดูแลเขา เออ อันนี้ มื้อใดที่เขา อ่า สุขภาพดี หรือตั้งสติได้ เออ เขาก็สามารถเปลี่ยนพินัยกรรมได้เด้อทุกคน เพราะว่าการดูแลของเรา เออ บางคนก็โศกโหกหากจังว่านั่นล่ะ ดูแลผัว เอ้า เอา เนี่ย ป่นแจ่วกินลงไป แล้วก็กินยา จับอาบน้ำสุกเฮ็ดแห้งๆ จับแห้งๆ ว้าย อย่าคิดว่ามันสิได้ของเขาในกรณี บางคนพี่น้อง ผัวป่วย โอ้ย ดูแลดี ดูแล โอ้ย รอกินข้าวกินน้ำ เอาคุณกินข้าว นู่นนั่นนี่เว้าม่วนๆ ฮอดมื้อเขาตาย เขายกให้เบิดซุอันซุแนว เออ ก็มีพี่น้อง นั่นล่ะ มันมันหลายสิ่งหลายอย่างเด้บางคนกะบางคนอีหลีเด้ทุกคน คนมันก็ส่ำมาปีนั่นล่ะ อืมบ่รู้ว่ามันสิเป็นแบบใดดอก แต่รู้ว่าคนน่ะ บางคนก็คิดดี บางคนก็คิดแบบด้วยความที่ดูแลคนป่วยเนาะ อันนี้ก็เข้าใจด้วยความดูแลคนป่วย ความอดทนทั้งร่างกายและจิตใจมันก็ต้องเข้มแข็ง ถ้ามื้อใดที่แบบใช้อารมณ์มากกว่าจิตใจน่ะ มันก็สิเฮ็ดให้แบบคนป่วยน่ะ เกิดความทุกข์ เกิดความเครียด เกิดความรู้สึกว่าเราบ่ได้รักเขา แค่หวังเอาของเขาจั่งซี้ เออ บ่จริงใจเนาะพี่น้อง นั่นล่ะ อย่าคิดว่าสิได้ของเขา ถ้าเกิดว่าสิทธิ์สิทธิ์นั้นมันยังเป็นสิทธิ์ของผู้ชายนะคะ บ่แม่นของเรา สมบัติเขาก็คือของเขาแหละ ถ้าเราอยากได้ของเขา เราก็ต้องพยายามเฮ็ดดีกับเขาแหน่จักหน่อย ก็บ่แม่นว่าฮอดดมขี้ดมเยี่ยวดอกพี่น้อง แต่ว่าทำให้มันเหมาะมันควร มันก็สิได้รับมาเองจ้ะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะค่ะ มาโซสู้กัน บ่ บ่ต้องเอาแบบเรื่องกฎหมอกกฎหมายให้ซีเรียสดอกจ้ะพี่น้อง เอาบ้านๆเลย เออ สิ่งที่มันน่าจะเป็นหรือสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นอะล่ะ มาคุยกันเนาะ คอมเมนต์เด้อจ้ะทุกคน คอมเมนต์คุยกัน เผื่อมีคนหลายคนมาอ่านคอมเมนต์ สำหรับแมวเหมียวก็บ่แม่นว่าสิฮู้ไปทุกอย่างเนาะ คอมเมนต์คือสิ่งที่ดีนะจ๊ะ เพราะว่าพี่เพิ่นที่แมวเหมียวได้ลงคลิปไป พี่เพิ่นบอกว่า ยุโรปอะถูกหรือผิด ถ้าเรารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้อง ไม่รู้สึกว่าโดนโกงกะ เอาทนายไปเรียกร้องสิทธิ์เราได้นะคะพี่น้อง อันนี้ก็ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จ้ะพี่น้อง ถ้าเรารู้สึกว่าเราหามานำกัน อ่า ร่วมกันแล้ว อันนี้ก็เอาหามานำกัน คือบ่เป็นของฉันครึ่งหนึ่ง หรือคือบ่เป็นของฉันจักเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถ้ารู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องก็ควรฟ้อง ควรหาทนายจำเพิ่นว่าเนาะพี่น้อง ถ้าบางเทื่อนะ เฮาน่ะ คิดว่าเราควรมีสิทธิ์เพราะเราเป็นเมีย แต่บางกฎหมายเขาอาจสิบ่ได้ควบคุมตรงนั้น เพราะว่ามันอาจจะเป็นสิทธิ์ที่เขามีมาก่อนเฮานะพี่น้อง อันนี้ก็ต้องเบิ่งต้องชัวร์นะ เพราะว่าเอาง่ายๆ ทนายเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่าย เออ การที่สิเช็คประวัติ เช็คแต่ละเคสนี่ มันต้องมีค่าใช้จ่าย ถ้าเขาเช็คไปแล้ว มันไม่น่าจะ อ่า ชนะคดี เขาก็บ่แนะนำให้คุณเฮ็ดเด้ทุกคนค่ะ จั่งใดก็ถ้าบ่มั่นใจ ถ้าคิดว่าโดนโกง ถ้าคิดปรึกษาทนายค่ะพี่น้อง ปรึกษาทนายคือพี่เพิ่นว่านั่นล่ะ เออ บางคนบอกว่า อ่า ก็นั่นแหละ เวลามันเปลี่ยนพินัยกรรมมันก็ไม่บอก แม่น ถ้าคนมันสิบ่ซื่อสัตย์กับเมียหรือเมียเฮ็ดบ่ดีกับเขา มันก็มีหลายแบบหลายอย่าง ก็บ่บ่ไปเจาะจงว่าไผผู้ใดผู้หนึ่งเนาะพี่น้อง เอ้า นี่ละเว้าเป็นอุทาหรณ์เว้าสู่กันฟัง ถ้ามีความคิดที่แตกต่างหรือเห็นต่างก็คอมเมนต์พูดคุยกันเนาะเพื่อเป็นประโยชน์กับสาวๆกันด้วยกันนะจ๊ะพี่น้องไป ไปทำงานก่อนจ้าขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ บ๊ายบายจ้า